นะครับนักกีฬา
reset นาฬิกายังไงนาฬิกา reset ยัง
Are you ready?
ยอดนาฬิกา reset ยัง
เซ็ตปืนได้เลยครับเคลียร์แล้ว
เกินไม่ได้แล้วเต็มเต็ม
มีดีข้าง
เอารุ่นนี้มีไม้เขี่ยด้วยเหรอ
ครับ
ตัวนี้ไม้เกียร์พี่
โอเคครับ
ดอกหญ้าเกียร์
รถนกครับ โอเค you ready? Stand by เริ่มครับ เคลียร์ โอเคขวาหนึ่ง ซ้ายสองซ้ายสอง โอเคแนวปืนแนวปืนยิงในช่อง หมดแม็กเคลียร์ลูกครับ โอเค
เก้า